สบายดีເນາະมື ad, o, u, ay, uh ้อนี้เฮาจะมาเລาะตลาดเซาอยู่ใส่บัทอง การผพันนี่ครับงามเนาะ và subscribe cho vào cái Mì Gõ Để cái chuyện lỡ những video hấp dẫn

ขายได้ไหมคะขนมขายได้แล้วสิขนมอรอากเอาสิบพักขนมเอายบก่นอนมาขายู่มือแล้วเนาะ

ขายได้ไหมคะชิ้นยัง